สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณแม่เรียนเนาะค่ะเนาะเดินทางมาหาคุณแม่เรียน เพื่อที่จะไม่ย่ำตัวเลขโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมย่ำตัวเลขโค้งสุดท้ายของคุณแม่เรียนเนาะค่ะเนาะ ประจำงวดวันที่สิบหกเมษายนหกห้านั้นคุณแม่เรียน ให้หาแปดตรงๆเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้สองพฤษภาคมหกห้า คุณแม่เรียนว่าผีพ่อมาหา ผีพ่อมาหา เอาเนื้อมาให้ เนื้อมาให้แดงจึ่งคื่งคุณแม่เรียนว่า เนื้อยังเต้นตุ๊บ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 อยู่คุณแม่เรียนว่าเนื้อสดๆเลยค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อเอาเนื้อมาให้ แล้วก็ได้จับปลาได้สองเข่ง เข่งบักใหญ่นะคุณแม่เรียนว่า เข่งหนึ่งได้ปลาเข็งเข่งหนึ่งได้ปลาคอ คุณแม่เรียนว่า เลขต้องเป็นเลขตัวเก่าแน่นอนได้สิ่งได้ของบ่เปลี่ยนแปลงคุณแม่เรียนว่า สิเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับคุณแม่เรียนพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้เท่ามีสามดาวกับมาฝนตกรินๆแน่ค่ะท่านผู้ชมก็อาจสิมีเสียงรบกวนแน่ก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ ก็ไปเบิ่งคลิปของคุณแม่เรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับแม่เรียนสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะแม่เรียนสวัสดีค่ะ
เว้าสู่เบาแอมเราตรงกับ เอฟ ซี ฟังเลยครับฝันว่าจังได๋นอครับคุณแม่
โอ้ยฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าอันนั้น ได้ปลาสองเข่ง
ปลาสองถุง
เข่งหนึ่งนั่นก็ปลาเข่งเข่งหนึ่งปลาคอ ได้เต็มเข่งเข่งอย่างบักไงจังสี่
อืม ครับ
ได้ปลานั่น ได้ปลาสองเข่ง มันนี่
ครับ
ได้ปลาสองเข่ง อันนั้นเอามาไว้ คนว่าไปย่างไปหม่องสาน่ะเพื่อวันนี้นี่เทลงสาเทลงสาเพิ่นห่วยมันมันให้กลางว่าสิให้เทลงสาให้มันได้
ครับ
บ่เทดอกก็เลยว่ามันบ่ตายดอก
ครับ
ป้านั่นก็เลยว่าสิบ่เทดอก
โอ้ครับผม
ก็เลยบ่ได้เทบัดนี้พ่อผู้ตายนั่นพ่อจันน่ะเพิ่นก็เลยถือเนื้อมาให้
ครับ
มันถือเนื้อมาให้แดงจึ่งๆ
ถือเนื้อแดงจึงครึ่ง
เออถือเนื้อกับเนื้อทั้งเลือดทั้งอันนี้มันล่ะทั้งเครื่องในมันทั้งเลือดนั่นล่ะเพิ่นเอาใส่ถุงมาให้
ครับ ครับ
เนื้อเพิ่นขาคือสิแม่นขายใหม่ล่ะเต้นอยู่ดึกๆอยู่
โอ
เนื้อ้น่ะ
ครับครับครับ
แดงจึ่งๆเพิ่นเอามาให้
ครับ
ป้าอันนั้น โอ้ย เพิ่นรังสิเอาเอามาเอามาเพิ่นว่าจับ เข่งมันขึ้นใส่รถเพิ่นว่าทั้งสองเข่งเพิ่นว่าปะ
ครับปลาสองเข่ง
เออ ก็คือว่าก็มั่นใจอยู่ว่าสองเจ็ดบ่
สองเจ็ด
เออปลาสองเข่ง
ปลากับแปด <laughs> แต่มั่นใจเลขตัวเก่าเนาะคุณแม่เนาะ
เออ เออมันใจเลขตัวเก่า
ก็ได้สิ่งได้ของเด้ค่ะได้สิ่งได้ของเลข
โอ้ได้สิ
ก็ได้แล้วก็ได้
แม่นเลขตัวเก่าเขา
ก็ได้ปลาได้ปลาได้เนื้อได้พอเอาเนื้อมาให้อย่างดี
อืมทั้งปลาทั้งเนื้อ
เนื้อ แม่น
พ่อนี่ตายไปแล้ว
พ่อตายไปแล้วล่ะเราเอามาให้
โอ้ครับครับครับ
เราเอาเนื้อมาให้ แล้วก็บ่ได้บอกเลขบอกหยังได้โทษตั้งแต่ปลาสองเข่ง
ได้แต่ปลาสองเข่ง
เออ
เลขตัวเก่าเป็นตัวไหนก่อนคุณแม่
สองเจ็ด
สามตัวเหรอครับ
สามโตกับเก้าสองเจ็ด
เก้าสองเจ็ด
กับโตพันแต่โดนโดนผมกับสองสี่
ตัวฝันเจริญดุลเนาะครับเนาะโอ้
ก็ว่าอันนั้นมันสิออกตัวนี้แล้วก็ว่า ว่าสิออกตัวนี้ละ
ก็แนวได้สิ่งไหลของเนาะ
แม่น
มาย้ำโค้งสุดท้ายครับกับแม่เรียนเนาะครับท่านผู้ชม อ่าได้สิ่งได้ของผีหน้ามาหาบอกคุณแม่
ผีหน้าบ่ได้มา อันมาตั้งแต่พอไปออกไปทงหน้า ออกไปทงหน้ากับมี เพิ่นพากันโอ้ยปลาน่ะหมูบ้าเอาปลาอยู่นั่นนั่นนั่นเพิ่นว่าบ่ต้องอันนี้ดอกเพิ่นว่ากูจับไปให้แล้วเพิ่นว่าสองเข่งเพิ่นว่า
ครับ สองสองเข่ง
สองเข่งมันจับ
สองเข่งกับสองมาล่ะ <laughs> ครับผม
มันจับไปให้แล้วสองเข่งมันมีปลาเข็ง อันนี้ ปลาเข็งเข่งหนึ่งปลาคอเข่งหนึ่ง
ครับ
เพิ่นจับมาให้นั่นสองเข่งนั่นพอแล้วก็ถืออันเนื้อมาให้จักได้ได้ไหมใส่มันเขาขาเนื้อเพิ่นว่า
อืม
เอาเนื้อไปกินไปลูกเพิ่นน่ะ
ได้กินอยู่แม่นบอกคุณแม่
ก็ถือเอาแล้วบ่ทันได้กินแล้ว
โอ้ถือเอาซื่อๆ
เออถือเอาบ่ทันได้ไปเฮ็ด
ครับครับ ครับครับ
ยากนำปลาสองเข่งกำลังอันพากันอันนี้กันอยู่แล้วมันได้ห้ลายเนาะ
<laughs> โอ มันได้หลายครับ
พากันโจมขึ้นรถ
อืมเอาขึ้นรถ
แม่เราขึ้นรถมา
ก็คือมักเลข
ถึงปลาถึงอันนี้
อืมครับครับ
ถึงปลาถึงเนื้อ เนื้อกระทงบักใหญ่กำลังอืมหลายเติบวิดอกเนื้อน่ะ
ทั้งปลาทั้งเนื้อ อืมครับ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  ทั้งปลาทั้งเนื้อ
กินอิ่มเบิดเฮือนนั่นน่ะเนื้อ
ครับ แม่เรียนครับอันเลขยังอยู่ตัวเก่าอยู่บ่ครับเลขตัวเลข
นะก็ว่าอยู่ตัวเก่าล่ะ
ครับ
บ่มีเปลี่ยนดอก
บ่ได้แปลกับปลากับเนื้อบ่
คือ คือว่าตัวเก่าล่ะก็
ครับผม
ก็เพิ่นพันว่าแต่เพิ่นเอาอันนี้มาให้เอาแต่เนื้อมาให้กับกับได้ปลาสองเข่ง
ครับครับครับ
ปลาสองเข่ง
อืมครับ
โอ้ยจับมีตั้งแต่โตโตกำลัง กำลังใหญ่ๆแล้วกำลังซำแขนซำแขนนี่
ครับ
โตเดียวกันนั่นแล้วซำว่าอันนี้ เพิ่นจับเอาตั้งแต่ตัวเดียวกันใส่เข่ง
ครับผมครับผม
ตัวนี้ก็ปลาเข่งตัวนี้ก็ปลาคอ
ครับ
จับใส่เข่งวันนี้เพิ่นก็พ่อพ่อนั่นล่ะแล้วยางมาแล้ววันนี้มึงเอาเนื้อไปกินน้ำเด้อลูกแล้วว่า
ครับ ครับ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 
พ่อที่เราตายไปเนี่ยพ่อจัน
ครับผม
ตายโดนแล้ว
อ่า อืมพอตายรุนแล้ว
โอ้ตายตั้งแต่น้อยๆอยู่แล้ว
ครับบาดนี้ ครับ อืม ครับ
ก็อยู่แต่กับอันนั้นแม่แล้วแม่เลี้ยง
ครับ
เลี้ยงลูกคนผ้าพ่อตายนี่จาก
ครับ
ตั้งแต่น้อยๆ
ครับ
เลี้ยงเราก็บืนเลี้ยงหาข้าวหาปลาขอแล้วมาเลี้ยงลูก
อืม
พ่อตายโดนล่ะ
โอ้ครับครับครับ
ตายจนว่าสิจื้อหน้าพ่อบ่ได้แล้วมันหั้งมีลูกชายพ่อก็เลย จื้อเอาในลูกชายแล้วเราถ่ายรูปไว้
ครับครับโอ้ก็แสดงความเสียใจนำครับก็ให้เพิ่น ไปเกิดดีถึงสุขอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าเนาะแม่เรียนเนาะครับเนาะคันถ้าถือก็สิทำบุญให้ ผู้ล่วงลับไปแล้วครับปีหน้าครับเป็นเลขเก้าสองเจ็ด เก้าสองเจ็ดเนาะแม่เรียนเนาะ
เก้าสองเจ็ด
ซื้อแล้วบ่ล่ะคุณแม่
ไปหาลอตเตอรี่หาจังใดก็บ่ได้
ครับ
จักสิจังใดน้อนี่ว่าหาบ่พ้อเลย
อืม ครับกระโค้งสุดท้าย
ไป สองมื้อแล้ว
ครับกระโค้งสุดท้ายแล้วล่ะไปหาเบิ่งอีกครับปัญหามันไหลครับแม่เรียนเนาะ
เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิ พยายามสิไปหาอีก
ครับแต่เลขแปลเอาน้ำปลาเนี่ยบ่แปลคือตัวเก่า
ขี่ ขี่รถไปหากับ
ครับผม
คันแม่นแป้ก็คือป้า ป้าสองเข่งจับใส่เข่งก็สองเจ็ดนั่นแล้วหรือจังได
สองเจ็ดเนาะครับเนาะ ครับครับ
ตัวนี้ก็ปลาคอ ปลาคอก็มีตัวงามๆปลาคอนั่นก็
อืมครับครับ
ก็ว่ามันสิมีเก้านำแล้วมันใจตัวนี้แหละเด้
เก้าสองเจ็ดมั่นใจครับ
เก้าสองเจ็ดมันใจนี่สิไปหา
ครับ
มื้ออื่นนี่สิไปอีกก่อน
ครับครับครับ
คุณแม่เรียนกับมันใจเลขตัวเก่าแมันบ่คะคุณแม่เรียน
แม่นมันใจตัวเก่าน่ะ
ตัวใดคะย้ำให้ เอฟซีฟังหน่อย
เก้าสองเจ็ด ฝันตัวนั้นก็เห็น สองสี่ สองเก้าสองเจ็ด
แล้วก็สองเจ็ดแม่นบ่คะ
แมนสองเจ็ดเลขสองโตวกับสองเจ็ด
ก็ยังเลขอยู่เลขตัวเก่าอยู่บ่ขาดเคลื่อนเนาะค่ะเนาะ
ยัง บอบอคือสิบอขาดเคลื่อนดอก
ค่ะ ก็ขอบคุณคุณแม่เรียนหลายๆเนาะค่ะ ที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทองมีสามดาวกับ เอฟ ซี ค่ะ มื้อนี้ก็ฝนตกค่ะท่านผู้ชมฝนตกลิ่นๆเนาะค่ะเนาะทองมีสามดาวเดี๋ยวมาหาคุณแม่เรียน เพื่อมาย้ำตัวเลขโค้งสุดท้าย ให้ท่านผู้ชม กับ เอฟ ซี เพื่อความมั่นใจเนาะค่ะเนาะเพื่อความมั่นใจ ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมหกห้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวก็ขอบคุณคุณแม่เรียนที่หลายเนาะค่ะ ที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆขอบคุณค่ะ คุณแม่เรียนขอบคุณค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
ค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวก็เขียนตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่เรียน เลขของคุณแม่เรียนค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะค่ะเนาะที่ทองมีสามดาวเดี๋ยวมาติดตามคุณแม่เรียน รอบแรกคุณแม่เรียนให้ สองสี่สองเจ็ดแล้วก็แปดสองเจ็ด ติดตามรอบสองคุณแม่เรียนให้สองเจ็ด เน้นสองเจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชมสองเจ็ดนี่เลขแดงจึงคืงคุณแม่เรียนว่า แล้วก็เก้าสองเจ็ด เก้าสองเจ็ดติดตามรอบสุดท้ายเนาะคุณแม่เรียนให้เก้าสองเจ็ดเก้าสองเจ็ด ติดตามรอบนี้คุณแม่เรียนว่า ผีพ่อมาหาให้เนื้อมาให้แดงจึงคืงเนื้อนั่นยังเต้นดุบดุบดุบอยู่เนื้อนั่นเป็นเนื้อสดคุณแม่เรียนว่าปลาก็ได้สองเข่งจับปลาได้สองเข่งปักหลายหนึ่งในปลานั่นคุณแม่เรียนว่าได้ทั้งปลาเข็งทั้งปลาคอ เลขตัวนี้เขาแท้แน่นอนคุณแม่เรียนว่าเนาะค่ะเนาะก็เอาไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมหกห้าเนาะค่ะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ เฮงเฮงรวยรวย สวัสดีค่ะ